สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นน้ำพริกกะปิปลาทูนะคะปลาทูนะคะ1ตัวค่ะ น้ำมันพืชค่ะ100 กรัม ไข่ไก่1ฟอง ไข่เป็ดต้มนะคะ1ฟองชะอม5กรัมค่ะ มะนาว1ชิ้นค่ะ ก็สลัด2ใบนะคะ แตง3ชิ้นค่ะ หน่อไม้สด30กรัมค่ะ แครอทค่ะ15กรัมค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ10กรัมค่ะ ซอสข้าวผัดนะคะ5กรัมค่ะจะมีข้าวสวย230กรัม วันนี้ใส่กล่องเซตบล็อกเป็น3ช่องนะคะ เดี๋ยวไปดูการทำเลยค่ะ ก็จะเป็นไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวก็จะใส่ชะอมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ซอสข้าวผัดนะคะ5กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เราจะทอดไข่ก่อนนะคะจุดไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปจ้า น้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปจ้า พอไข่สุกเหลืองแล้วเราก็กลับด้านไข่นะคะพอไข่เราเหลืองแล้วเราก็จะพักไข่ไว้นะคะ แล้วก็ทอดปลาทูต่อเลยค่ะ ก็น้ำมันที่เราทอดไข่แล้วนะคะ เราก็ปลาทูลงมาทอดต่อค่ะ ปลาทูทอดให้เหลืองนะคะพอทอดปลาทูเหลืองสวยแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำลงใส่เซตบล็อกนะคะ ก็จะเป็นสลัดนะคะ ก็ตามด้วยน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ไข่ชะอมค่ะ ที่เราทอดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ใส่ลงไปเลย จัดให้สวยงามนะคะ แล้วก็สลัดอีกใบหนึ่งเราก็จะวางไว้บนข้าวนะคะ แล้วเราก็ปลาทูของเรานะคะ วางบนข้าวแบบนี้นะคะ ก็ตามด้วยไข่ต้มค่ะ นี่ก็จะเป็นผักเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ แตงกวาค่ะ ก็จะเป็นแครอทค่ะ ก็วางมะนาวนะคะ1ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชุดเซตน้ำพริกปลาทูไข่เป็ดต้มค่ะ